สวัสดีครับ วันนี้เรามาพบกับช่องร้านพระ .com กันอีกแล้วครับ ก่อนอื่นผมก็ขอฝากกดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์ และอย่าลืมกดซับตะไคร้ให้ทางเราด้วยนะครับ เข้ามาชม EP ก่อนหน้ากันได้เลยนะครับ มีให้เลือกกันเยอะ สำหรับคลิปต่อไป ผมจะนำเหรียญรุ่นไหนมาลง ฝากกดติดตามกันด้วยครับ ติดต่อร้านพระ .com ได้นะครับ 065-647-1377 ครับ กดติดตามช่อง YouTube ร้านพระ .com เพจร้านพระ .com กดซับตะไคร้กดติดตาม ติดต่อทางคอมเมนต์ได้เลยครับ รับประกันพระแท้ตามหลักมาตรฐานสากลนิยมแน่นอนครับ หากพบว่าเก๊ครับ ยินดีคืนเงินแน่นอนครับ เมื่อลูกค้าได้ทำการซื้อขายสินค้าแล้ว รบกวนลูกค้านะครับ แจ้งที่อยู่เบอร์โทรในการจัดส่งได้เลยนะครับ ทางเราจะดำเนินการจัดส่งสินค้าทางไปรษณีย์ต่อไปครับ เรามาชมกันเลย วันนี้ผมมีเหรียญพ่อท่านบุญมาก วัดท่าเสม็ดนะครับอำเภอชะอวด จังหวัดนครศรีธรรมราช ราคา 200 บาท ท่านใดสนใจนะครับ สามารถติดต่อร้านพระ .com หรือคอมเมนต์ได้ครับ 0656471377 สำหรับท่านไหนนะครับ ถ้าโทรมาก่อนจะได้ก่อนนะครับ พระเรามีน้อยนะครับ ผมมีเหรียญพ่อท่านบุญมากครับ วัดท่าเสม็ดอำเภอชะอวด จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ เป็นเหรียญที่ระลึกทำบุญ 100 วันนะครับ ราคา 200 บาท ท่านใดสนใจก็ติดต่อมาได้เลยนะครับ มีจำนวนจำกัดนะครับสำหรับวันนี้ใครดูคลิปนี้จบแล้วก็ฝากดู EP ก่อนหน้าด้วยนะครับ และก็ช่องร้านพระ .com ก็ขอฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งนะครับ กดซับตะไคร้ให้ช่องเราด้วยนะครับ และสำหรับใครที่ต้องการเช่าพระเครื่องพระบูชาเครื่องรางของขลัง สามารถเข้าสู่เว็บไซต์ร้านพระ .com มีให้เลือกกันเยอะนะครับ วันนี้มีเหรียญพ่อท่านบุญมากนะครับ วัดท่าเสม็ดอำเภอชะอวด จังหวัดนครศรีธรรมราช เป็นเหรียญที่ระลึกทำบุญ 100 วันนะครับ ราคา 200 บาท สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ